เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ มาตอนนี้เราก็ยังอยู่กับเซิร์ฟเดิมนะที่ผมลงไปเมื่อวานเนี่ยก็ยังไม่มีเซิร์ฟจะไปนั่นเองนะนี่ขออยู่เซิร์ฟนี้กันก่อนนะ แต่ว่าตอนนี้คือผมยังเข้าบ้านไม่ได้ครับมันก็มีป้อมปืนนะ ผมไม่ได้อยู่ในบิวไงทุกคน จบเลยแล้วจะใช้ปืนยังไงวะในวันนี้เนี่ย เอ๊ะบ้านก็ยังอยู่ดีนะ แต่ว่า หน้าประตูนี่มันมีป้อมปืนไง จะทำยังไงดีวะเนี่ย นี่ผมว่าต้องล่อป้อมปืนว่ะ เอ๊ะ ไม่งั้นเราก็จะไม่มีปืนเล่นนั่นเองครับไป เฮ้ยหมดแล้วเหรอ มันใส่ไปกี่นัดวะเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวมาดูของกันครับทุกคนว่า ยังเยอะอยู่หรือเปล่า นี่เมื่อวานก่อนที่ผมจะออกเกมก็ ยังเหลือปืนหลายกระบอกนะ นี่ โอเค ปืนยังมีเล่นอยู่ครับ อ๋อกระสุนล่ะ อ๋อมีแค่ปืนว่ะทุกคน นี่เราก็ต้องคราฟกระสุนเองว่ะ นี่ คือบ้านนี้มันก็อยู่หลายคนนะผมเห็นมันก็เล่นเป็นทีมเนี่ยพวกต่างต่างชาติเนี่ยแต่ก็ตอนนี้คือไม่มีใครออนไง มานี่ผมก็ ไปสร้างเตาดีกว่าวะคราฟเตานั่นเองนะไปสร้างบ้านแคมป์ข้างๆเราก็จะได้อยู่แยกไงเดี๋ยวมันจะเปิดป้อมปืนอีกเนี่ย ไม่งั้นอดข้าวแน่นอนนะบ้านนี้ เอ๊ะ ขยายบ้านไปเลย บ้านนี้ที่จริงผมก็สร้างเอาไว้ทำเตียงไงก็ จะได้เกิดเลยก็ไปเข้าบ้านนี้ไงแต่ก็ ขยายดีกว่าฮะมาอยู่บ้านนี้ดีกว่านะ นี่ เดี๋ยวชั้นสองก็เอาไว้เผาของนะ โอเค แค่นี้ก็พอเลยครับก็ เอาไว้มีที่เผาของก็พอแล้วนะ เตาก็วางตรงนี้ไปเลย มาเดี๋ยวเราก็ไปออกหายิงคนครับตอนนี้ก็เห็นคนยังเยอะอยู่นะยังไล่ยิงกันอยู่นะทุกคน เราก็ขอไปเล่นด้วยคน เดี๋ยวทำกระสุนกันก่อนครับเนี่ย มาเดี๋ยวไปอัพหินกันก่อนครับ นี่ เราก็มีหินอยู่ มี สองพัน กว่าครับก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวไล่อัพผนังนะทุกคนเฮ้ย อ้าวแล้วตรงนี้จะอัพยังไงวะเนี่ย อ๋อไม่อยากย้ายเต่าว่ะ โอเคได้อยู่ โอ้โหหินไม่พอเลยว่ะ ได้แค่นี้เองครับบ้านเรานะก็ น่าจะพอแล้วนะแค่นี้เนี่ย ไปครับเดี๋ยวเราก็ไปออกไปหายิงคนบ้างนะ ไอ้เหี้ยยังมีคนบวกเดี๋ยวจะไปดูพวกนั้นครับที่มันเล่นสี่คนเมื่อวานนะเป็นพวกต่างชาติเนี่ยไอ้เหี้ยไม่รู้ว่ายังอยู่ป่ะ เฮ้ย เอาแล้วไงบ้าน เพิ่งสร้างเมื่อกี้เองโดนแล้วเหรอ ไปครับ โอ้ เห็นคนวิ่งแถวบ้านแฮป มันวิ่งขึ้นเขาแล้วตัวหนึ่งนี่ ยูซี่ว่ะ นี่อันนี้เป็นตี้ไทยนี่หว่า หลายชื่อเล็บมาหาผมแน่นอนว่ะทุกคน เอาวะ เดี๋ยวลองตามตัวนี้ก่อนครับเมื่อกี้เห็นวิ่งขึ้นเขานะ แยกไปคนเดียวนี่ไล่ตามครับ หายแล้ววะไม่รู้ว่าไปไหนละ อ่ามีคนอยู่หน้าบ้านคนหนึ่ง นี่ครับเดี๋ยวจะส่องดูก่อนนะ มีหลายชื่อนะแต่ว่าเห็นแค่คนเดียวเองว่ะ นี่ครับสามสี่ชื่อเลยนะ เห็นคนวิ่งแล้วทุกคน นี่หรือว่าจะเป็นตัวเมื่อกี้วะเนี่ย ขอดูก่อนครับ อ่าผมว่าน่าจะเป็นคนในตี้ไทยเมื่อกี้นะ ไปเลยครับจังหวะนี้ โอ้โห นัดหนึ่งสิบสาม โอ้โหอันนี้ไม่มีสโคป โอเค นึกว่าจะไม่ตายซะละ นี่ เกราะอะไรวะเนี่ย โอ้ ฟาร์มาสยูซี่ เฮ้ย มีระเบิดน้ำมันด้วย โยนทิ้งไปเลยบันได เฮ้ย หรือว่ามันจะเอาระเบิดไปเรดบ้านผมวะเนี่ย เฮ้ยแสดงว่าเราโดนระเบิดได้ก่อนเลยดิ ไปเลยครับ นึกว่าจะยิงไม่ตายเลยนะ นัดหนึ่งสิบสิบสามเนี่ย โอ้โห ดีที่มีสองกระบอกนะ ไปแล้ว ตอนนี้คือ ผมจะกลับบ้านไม่ได้แล้ว เพราะว่าที่บ้านมันก็มีคนอยู่ไง เดี๋ยวไปหาบ้านใหม่อยู่แล้วกันนะทุกคน ไปหาเจาะนะ มีระเบิดอยู่เนี่ย ไปแล้ว ตอนนี้คือเจอบ้านดีๆแล้วก็ เผาของด้วยนะ โอเค เรามาอยู่บ้านนี้แล้วกันครับ เฮ้มายึดบ้านนี้เลย โอ้ กล่องไม้เยอะจังวะ โอ้ย หลังคาพังแล้วเนี่ย มาเดี๋ยวเราก็เก็บของในบ้านนี้ก่อนนะ เพราะว่าจะไปบ้านเมื่อกี้ก็ไม่น่าจะได้แล้ว มีคนอยู่ไง อยู่ในบ้านนี้ก่อนแล้วกันครับวันนี้เนี่ย เฮ้ย โอ้โห เกือบตายเลย ยังมีคนเหรอแถวนี้เนี่ย โอ้ ปืนหลายกระบอกแล้ว เฮ้ย ใช้ได้อยู่ หรือว่าจะเป็นเจ้าของบ้านนี้วะเนี่ย ผมกำลังโยนของทิ้งอยู่เลยเนี่ย โอ้ เอาซะเกือบตายแล้วเนี่ย นี่ มีกำมะถันด้วยนะ สองพัน กว่า แล้วก็ ถ่านด้วย เก็บไปเลยครับ ใช้ได้อยู่ เฮ้ย เกิดบ้านนี้เหรอ อ่า ดูเหมือนกับว่า จะไปกันหมดเลยครับเนี่ย เดี๋ยวมาซ่อมบ้านกันก่อนนะ ไม่รู้ว่ามันเจาะตรงไหนเนี่ย เอ๊ะ บ้านนี้ก็ไม่มีอะไรนะ นี่ หลังคาผมไม้ว่ะ ก็เลยเจาะง่ายนั่นเองครับ หินไม่พอไงเมื่อกี้เนี่ย ปิดเลยแล้วกันครับ นี่ ปิดผนึกไปเลยบ้านนี้ ไป โอ้โห แล้วจะทำยังไงดีวะเนี่ย อ๋อ ระเบิดก็อยู่ในตัวด้วยครับ ผมว่าเราสร้างบ้านแถวนี้ดีกว่าวะ เอาไว้เก็บระเบิดนะ เดี๋ยวจะไม่ทัน airdrop นั่นเองครับ อ่า ชื่อพวกนี้ยังอยู่นี่หว่า พวกเล่นสี่คนเมื่อวานเนี่ยนี่ บอกเลยว่าถ้าพวกนี้อยู่นี่มันแน่นะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดักกันใหม่ครับ โอเค เก็บระเบิดตรงนี้ไปเลย เฮ้ย ใกล้ๆเลยดีกว่า เอ เค ซะด้วยครับ เฮ้ย โอ้โห ยิงไม่โดนเลย นี่ โอ้โห ผมว่าตัวนี้ได้แอร์แน่นอนว่ะ เมื่อกี้มันมีเสียง เอ เค ไง อ๋อ ต้องรีบไปก่อนนะ เดี๋ยวไปโยนของทิ้งแถวนี้ก่อนนะ โอ้ หมาป่าก็ไล่ มาเลยครับ วิ่งมาแล้ว เห็นผมยังวะเนี่ย อ้าว ยังไม่เห็นผมล่ะ โอ้ ตัวนี้ก็ปืนเยอะ อะไรกันเนี่ย เก็บเลยครับ โอ้ เซตเหล็ก สองสามชุดเลยครับทุกคน โอ้กระเป๋าเต็มละ มาฝังของไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปโยนที่ก่อนเนี่ย ชิบหายเลยไง ของเยอะแน่เนี่ย นี่ เดี๋ยวทิ้งตรงนี้เลยแล้วกันครับ เดี๋ยวจะไม่ทันนะ โยนไปเลย ปืนอย่างเยอะ โอ้โห หลอดยาก็เยอะครับเนี่ย แต่ว่ายังไม่เจอตัว เอ เค นะ ไม่รู้ว่ายังอยู่เปล่า เดี๋ยวขอไปเก็บของกันก่อนครับเนี่ย โอ้ มีปืนซะด้วย อ๋อ ดูดิ ของเต็มตัว ไม่รู้ว่าจะโยนอะไรเลยครับเนี่ย ป่ะ ไปเก็บเงินก่อนครับ เดี๋ยวช้าๆนี่จะเสียเปล่า โอ้โห ตอนนี้คือแคมป์นี่รวยแล้วทุกคน ของอย่างเยอะ เก็บมาเลย ชุดเหล็กสองชุด ไปเย่ เฮ้ย เอ เค มาเลยครับ ต้องการอยู่พอดี ในที่สุดก็ เอ เค มาแล้ว โอ้ ของเจรีปะเนี่ย โอ้ ข้างหน้าหนึ่งตัวครับ เฮ้ย ตัวนี้ เอ็ม โฟร์ ปะเนี่ย เห็นสีม่วงม่วง อย่าบอกว่า เอ็ม โฟร์ นะ โยนของกันก่อนนะโอ้ กระเป๋าเต็มอีกแล้ว ไม้นี่ต้องการนะ เฮ้ย โอ้โห เกือบตาย อ๋อ นี่ไง มีอีกปะเนี่ย นี่โดนอีกนัดเดียวก็ร่วงแล้วผมเนี่ย เกือบแล้วไง โอ้ เอ็ม โฟร์ จริงด้วย ทิ้งชิปเลยแล้วกันแฮป ไปแล้ว อยู่ดีๆก็รวยแบบงงๆแล้วเนี่ย ได้ทั้ง เอ เค แล้วก็ เอ็ม โฟร์ โคตรรวย เก็บไปเลย โอ้โห ตอนนี้ปืนเหลือใช้เลยครับ มา เดี๋ยวไปเก็บของกันต่อนะ มันก็ยังมีตามพื้นอยู่เลยครับเนี่ย เก็บของกันเลย อย่างรวยเลยครับเนี่ย โอ้โห ใครมาว่างเนี่ย มาเจาะบ้านผมเนี่ย ก็น่าจะรู้นะว่าข้างในเป็นเหล็กก็ ยังจะเอาครับเนี่ย มา เดี๋ยวไปหาบวกนะ ตอนนี้คือ มีปืนเยอะเลยไง เดี๋ยวไปใช้กันบ้างครับเนี่ย เหลือใช้เลยครับปืนยูซี่ฟาร์มาร์เนี่ย มันมีคนอยู่เปล่าวะ ไม่น่าจะเป็นบ้านบ่อนนะทุกคน เอ้ย ยังไงกันล่ะเนี่ย โคตรแปลกเลยครับ ดูดิ โอ้โห ป้อมไฟฟ้านี่คือเป็นยี่สิบป้อมเลยนะ หรือว่า มันจะขนมาจากบ้านบอดวะ นี่ อย่างเยอะว่ะ เดี๋ยวขอดูใกล้ๆก่อนนะเดี๋ยวถ้ามันเปิดนี่ได้ตายจริงแน่นะ ไปสร้างเตียงดีกว่าวะ ไปหาผ้าแฮป ตรงนี้บ้านอะไรวะเนี่ย มีคนมาแฮป วิ่งมาแล้ว เดี๋ยวจะแกล้งว่ายังไม่เห็นมันนะ มานี่สิเพื่อน เรายังไม่เห็นนายนะ โอ้ย มันต่อขึ้นสูงว่ะ เอาดิ นี่ยังเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราก็ จะดูว่ามันจะดันมาป่ะ เฮ้ย เอาว่ะ มาแล้ว นี่ เจ็บไปสิ โอ้ มียูซี่ซะด้วย เฮ้ย อ่า หรือว่าจะเป็นบ้านมัน มันมีเตียงอยู่หน้าบ้านแอปนี่ มีคนเกิดว่ะ มันแน่นอนแอปเนี่ย เอาเลยไง ตอนนี้เจ้าของบ้านกลับมาแล้ว ได้เวลามาปล้นปืนแล้ว เดี๋ยวเล่นกับมันซะหน่อยครับเนี่ย เฮ้ย มีระเบิดน้ำมันด้วย เดี๋ยวรอมันออกมาครับ เฮ้ย โคตรรวยว่ะ มีหลายป้อมเลยครับ เฮ้ย มันมาละ โอ้โห ตัวเปล่า แต่ว่าใช้ยูซี่ ประมาทเกิน นี่ มันเกิดมาแล้ว เดี๋ยวจะล่อมันนะ อยู่นี่เพื่อน เอาปืนแล้วก็มายิงด้วยซะ มันเข้าบ้านแล้ว นี่ นี่มันก็จะรู้ว่าผมอยู่ตรงนี้ไง เฮ้ย ไปย้ายที่ดีกว่าป่ะ ไปอยู่บล็อกข้างหน้าครับ ไป เล่นกับมันก็สนุกดีครับ ได้ปืนมาด้วยนะ มาแล้ว โอ้โห วิ่งแบบใจสู้ครับ ไม่กลัวอะไร นี่ ใจสู้ ทำไมของในบิวผมไม่พอวะเนี่ย เอ้ย อะไรวะ เมื่อกี้ขึ้นอยู่เลยว่าของไม่พอ โอ้ มันอ้อมไปหลังบ้านแนบว่าอยู่หายไปไหน นี่ อ้อมไปหลังบ้านใช่ไหม มันไม่รู้จัก เอ เค ซะแล้ว แต่ว่ามันยังไม่เปิดนะป้อมไฟฟ้าเนี่ย หรือว่ามันไม่มีเครื่องปั่นไฟวะ นี่ โคตรเยอะว่ะ คือถ้าเรดบ้านมันไปก็ได้ป้อมด้วยไง น่าจะคุ้มครับทุกคน โอ้ย มีตัวดันมาว่ะ แต่ว่าชื่อเมื่อกี้ไม่มีนะ แสดงว่านี่เพื่อนมันอะดิ นี่เพื่อนมันมาเสริมแล้ว เดี๋ยวจะดูว่ามันจะดันมายังไงนะ ไอ้เย่มาปะ โอ้โหโดนไปนัดเดียว เอ๊ะเพื่อนมันยิงด้วย ฟาร์มาร์ทแล้วก็ เซตเหล็กก็แสดงว่ารวยดิ ยาวๆแฮป รอบนี้ปืนกึ่ง ปั๊มปืนว่ะทุกคนรวยนะเนี่ย หวังว่าผมคงไม่ตายก่อนนะไม่งั้นจบแน่ รอบนี้ยูซี่ เอาวะ ยาวไป ปืนไม่หมดก็มาต่อได้เรื่อยๆเราก็อยู่เล่นกับมันไปครับ เฮ้ยรอบนี้มาสองเลยว่ะ เราจะโดนโถมแล้ว วิ่งมาสองคนเลยครับ มา นี่ มันเรียกเพื่อนมันมาอีกแล้วอันนี้ชื่อใหม่นี่ โอเค สองคนได้ห้าวเลยครับวิ่งเข้าใส่เลย มาผมว่าเราไปกันก่อนดีกว่าว่ะคือถ้าอยู่ต่อนี่ก็อาจจะตายก็ได้นะไอ้ปืนก็ได้มาหลายกระบอกแล้วเนี่ย รวยนะ กะว่าจะมาหายิงคนเนี่ยที่เจอบ้านแบบนี้ก็ใช้ได้อยู่ ถ้ามีระเบิดนี่ผมเรทไปแล้วนะนี่ ไปดีกว่าครับ เฮ้ย มันออกมาเลยว่ะมาอยู่แล้วเพื่อนไปแล้วโอเคก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมก็ เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับเซิร์ฟนี้ครับก็เป็นวันที่สองนะไม่รู้ว่าจะเล่นต่อหรือเปล่านะคือถ้ามีคนก็อยู่ต่อแล้วกันครับโอเคครับยังไงก็ก่อนจากไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์ผมด้วยนะไปเลยครับทุกคนบ๊ายบายไปละ